ที่นี่เป็นจ๊อดแฟร์อีกที่หนึ่ง
ตรงนี้ area กว้างและบรรยากาศร่มรื่นมากและจุดไฮไลท์ก็คือ
แน่
ปราสาทแดนเนรมิตใครทันบ้าง
อันนี้คือเขาคั้นสดๆเลย
โอ้โหอร่อยเพราะคนทำป่ะโอ้โหอร่อยเพราะคนทำป่ะ อ่ะลองดู
กำลังดีเลยเปรี้ยวอ่ะไม่ป้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน
อร่อยไหม นี่นะฮะ
่
ลุยครับ จิ้มแจ่วปลาร้าลงไปเต็มๆ
อือหือ
มันเข้ากันมาก
พอ
สวีทเลย
แม่ขามองเลย
เอาปลาร้าไปแปะแก้มเมียหน่อยเด็ด
หนาจริงอะไรจริงซูชิกระทงหมุน แน่
เมียผมเยี่ยมกระถินไหมแบบนี้ให้กินทุกต้นเลยกระถินนี้นะครับ
เอ้าเขากินยังไง
กินแค่ยอดค่ะ
เอาเหรอ
อันนี้มันเคี้ยวไม่ได้จะฆ่าฉันเหรอไม่รักกันแล้วเหรอ
โอ้โอ้
แต่ขายมี ได้เลยใช่ไหม
อร่อยมากๆ
เออเยี่ยมเลยไม่ป้อนผัวเลยร้อนโคตรกรอบเลย
ร้อน
กรอบมาก
ให้มันกินไปก่อน สำหรับ EP นี้นะคะเราสองคนพาทุกคนมาที่แดนเนรมิตเก่านะคะ
ครับ ดูเสื้อผมดูเสื้อผมนี่เรามาที่เนรมิตใช่ไหมฮะ
นี่คือตั้งใจมากนะ
ผมตั้งใจมากครับวันนี้ครับ
อยากทุกคนช่วยทักเสื้อคุณเขาหน่อยนะ
ทักหน่อยทักหน่อยทักหน่อย
ทักแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ
ใช่เราอยากถึง700,000 follow ไวๆนะครับรบกวน
700,000 subscriber ค่ะ
ใช่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับแรงใจเราด้วยนะฮะเอามา
เย้นำสู่ 700,000 นะคะ
แล้ววันนี้เรามาที่นี่เพื่อ
ที่นี่เป็นจ๊อดแฟร์อีกที่หนึ่ง
จ๊อดแฟร์ใหม่จ๊อดแฟร์ใหม่
จ๊อดแฟร์ใหม่
ใช่อันนั้นตรงพระราม9ใช่ไหมฮะคนเยอะมากกระจายมาตรงนี้แทนตรงนี้
ค่ะ
area กว้างและบรรยากาศร่มรื่นมากและจุดไฮไลท์ก็คือ
แน่
ปราสาทแดนเนรมิตใครทันบ้างผมทันแน่นอนเมื่อก่อนตอนปิดเทอมมาทุกวันนะ
ใช่สมัยก่อนช่วงที่เราปิดเทอมอ่ะเราต้องมาเที่ยวเล่นที่นี่ต้องนัดเพื่อนเป็นกลุ่มแก๊งมาเล่นเครื่องเล่นแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วในยุคนี้ก็กลายเป็นนี่แหละค่ะ
ต้องมาที่นี่ ใช่ ถูกต้องครับ เรามากินกัน
จ๊อดแฟร์
เรามากินกันกินอาหารนะฮะไม่ใช่กินกันอย่างอื่นนะครับกินอาหารนะฮะมาเราไปเริ่มดีกว่าคุณผู้ดีพร้อมยัง
โอ้ฉันพร้อมมาก
ดูกางเกงคุณเขาหน่อยวันนี้โอ้โห
ทำไมอะ
ใส่แบบลุ้นๆลุ้นๆเพิ่งสอยมา
เทรนด์ของปีนี้ก็คือใส่กางเกงแบบ
เป็นเทรนด์
oversize หน่อย
แล้วเห็นแบบนี้300 บาทใช่ไหม
ใช่
ราคาน่ารักมาก
ไม่ที่นี่เขามีโซนที่เป็นอาหาร
ครับ
แล้วก็มีโซนที่เป็นแฟชั่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่เราลุยอาหารแหละ
ไปเรามากินปลาหมึกย่างกันดีกว่าฮะน่ากินมากเลยหมึกกระดองนี่กำลังขึ้นผมเลือกจากที่ย่างนี่แหละฮะเอาไม้หนึ่งน่ากินมากเลยวันนี้เรามาตะลุยหลายร้านนะฮะขออนุญาตดูน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนะครับ
แน่
มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ข้นมาก
จริง
โอ้พี่มันเป็นโอ้พี่แบบโอ้โหให้จุกๆจริงอ่ะไข่หมึกอัดแท่ง
จัดจ้านเลย อ๋อไข่อ๋อ
อัดแท่งใช่และอันนี้เป็นเนื้อหมึกเปรู หมึกเปรูเนี่ยมันคือเรียกว่าหมึกฮัมโบมันคือตระกูลหมึกฮัมโบคือหมึกตัวใหญ่ๆที่นักวิทยาศาสตร์เขาลงไป
หมึกยักษ์
วิเคราะห์ข้างล่างไปดูข้างล่างบางตัวยาว180 เซน สูงเท่าคนเลยแล้วอันตรายมากนะฮะถ้าเขาล็อกมือเนี่ยเขาหักมือเราทิ้งได้เลย
เราเลยต้องกินมันซะ
เวลา เราต้องกินมันซักใช่ถูกต้อง
เหรอ
เรามาลุยครับ
แล้วเราก็มาหยุดตรงนี้นะคะเมื่อเราเห็นคำว่าปลาร้า
มันทำใจไม่ได้ไงมันต้องแวะหน่อยร้านเขายังไม่เสร็จแต่เราเอาไว้ก่อนเลย
เรายืนกดดันเขา
เอา5 ไม้นะฮะเอา5ไม้แล้วก็ฟรีน้ำจิ้มแจ่วเนาะแต่เราขอปลาร้าเพิ่มด้วยนี่ปลาร้าเพิ่มนะฮะแล้วก็เน้น5ไม้แล้วข้าวเหนียว1เดี๋ยวผมกลับมาสอยนะครับเดี๋ยวกลับมาสอย
ว่าเราจะกิน เมื่อเราเจอของสดเช่นนี้
ครับ โอ้
เขาจะมีแค่2ไซส์นะคะคือ 2x กับ x
ผมชอบ XXX ครับ ชอบไซส์แบบหลายๆ X หน่อยชอบมาก
จ้า จ้า
แต่ว่าโป๊หนักมากใช่ไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนขอดู X คือไซส์นี้เหรอ
หอย คือ 3x เพราะหอยโป๊หนักมาก 3x เลยโอเคมาเอาตัวหนึ่งครับมายืนซัดหน้าร้านเลย
มา ซัดเลย
ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยตัวนี้เลยมาโอ้โหดู
ซัดเลยเดี๋ยวซัดเลย
นี่เหมือนติดกิ๊บบนหัวเลยเนาะแต่ไม่ใช่เป็นมะนาวออ signature โอเคครับ
มุกเลียราดมาก
หอยสุราษฎร์เลย
หอยสุราษฎร์
จากสุราษฎร์ธานี
พริกเผา
พริกเผาครับ โอ้โห โอ้ย
ท่วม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 
นึกถึงปากพี่ตอนโกยเข้าปากกันนะครับ
เธอทำได้
โอ้โห ไม่เหลือทาง
ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
เห็นพี่ทำได้
นะใช่ไหม
ใจคอจะไม่เหลือทางให้พี่เดินเลยใช่ไหมน้อง
ลาดไป
โอ้โห
ขออีกหน่อยนึงขออีกหน่อยนึง
มา
โอเค
โอเค
เธอจะกินกำนึงเลยเหรอ
พอก่อน
เอาไม่เอาเหรอ
นี่จะแบบโอ้โห ผมจะเข้าปากไงเดียอย่างนี้แหละครับมาเอามาตวัดก่อนเลยเดี๋ยวผมช้อนจะช้อนที่แบบมาลุยฮะ
ได้ โอ้โห เห็นไหมบอกแล้วว่าได้เอาเลยไหมคะ
สุดยอดค่ะ
น้ำปลา เดี๋ยวนะ เมียผมเรียกกระถินไหมแบบนี้ให้กินทั้งต้นเลยกระถินนี้นะครับ
เขากินยังไง
กินแค่ยอดค่ะอันนี้มันเคี้ยวไม่ได้จะฆ่าฉันเหรอไม่ได้กันแล้วเหรอ
เอาเหรอ ไม่มันได้ไหมฉันบอกโอป้าทำได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เคี้ยวไม่เข้า อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
สุดยอดเลย
Magic Oyster นะคะ
เวทมนต์ของหอย มีหน้าเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องนะฮะของร้าน
เราพูดไทยกับเขานานมาก
เขาเป็นเกาหลี
แล้วเขาก็ทำหน้างงเขาเป็นคนเกาหลีจ้ะ
เฮ้ยแต่น่ากินมากนี่คือน้ำผลไม้คั้นสดนะครับ
หมายถึงผลไม้
เธออยากกินอะไรเธอกินเลยเต็มที่ไปเอาที่สบายใจมา
เอาส้มมะนาวได้ไหม
เอาส้มมะนาวผสมกันครับส้มมะนาว
อันนี้คือเขาคั้นสดๆเลย
โอ้
อร่อยแน่นอนอ่ะ
จริง โอ้โห
เป็นงานใช้แรงอยู่นะ
ใช่อ๋อแล้วเปลี่ยน station มา
ใช่เขาจะได้ไม่ผสมไงไม่ปน
ใช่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 
ไม่ผสมนะคะเน้นๆเลย
เน้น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 เต็มคาราเบลมากอันนี้ให้เธอชิมก่อนเลย thank you
ทำไมอ่ะ
ก็เธออยากกินน้ำไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้มันอร่อยแน่นอน
โอ้โหอร่อยเพราะคนทำป่ะโอ้โหอร่อยเพราะคนทำป่ะ อ่ะลองดู
เขาดูตั้งใจอ่ะเราให้คะแนนความตั้งใจเขา9แล้วก็ให้รสชาติเป็นเต็ม10พอดี
ถ้าผัวตัวเองนะให้2 เต็ม 10
กำลังดีเลยเปรี้ยว
อร่อยไหม
อ่ะ ทำไมพ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนนี้เขามองตาเขียวเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ เฮ้ยอร่อยมากร้านนี้มาลองดูนะฮะคั้นสดๆใหม่ๆเลยเด็ดและสำคัญหล่อจบโอเค
เมื่อกี้ spoil ดิฉันไปแล้ว
คราวนี้ spoil ผมบ้างเถอะนะ มันต้องการอะไรที่มัน
อยู่ๆก็หิวน้ำเพราะว่า
เพราะว่าน้ำมันน่ากินน้ำมันน่ากิน โอ้สาวๆเต็มร้านเลยขอหน่อยเถอะขอให้มันชุ่มชื่นหัวใจนิดนึง
เพราะว่าอะไร
โอ้โหเพราะว่าอะไร น่ากลัวมาก
ไอ้คุณสั่งอะไรไปคะ
สั่งอันนี้ไปฮะอันนี้เป็นเมนูที่เขา recommend เลย
Elderflower Lemonade
Elderflower Lemonade อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันก็ใส่ไซรัปด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันโอ้โหมันนั่นแหละ
นอกจากไม่กดไม่หยิบกระดาษทีละแผ่นแล้วยังกดหลอดทีละ6หลอด
ไม่ใช่มันกระเด็นออกมาเอง
แล้วอย่างเงี้ยจะยังไง
มันตามแรงตั้งหัวใจไงกดปุ๊บก็พุ่งออกมาเลยแบบนั้น F327 นะฮะคำถามกันดูแล้วกันว่าบริเวณไหน
คือต่อไปเขาน่าจะมีเบอร์ขึ้นให้แต่ตอนนี้ยังไม่มี
ใช่ใช่ใช่ เอาง่ายอยู่ข้างๆร้านหมึกย่างซีด
โอเค
โอเคมีช่องทางติดต่อมาดูได้นะครับ
ค่ะ เนื้อหน่อย
เอาแบบ หมอด้านนี้เนื้ออยู่แล้วเอาประมาณหนึ่งพอเพราะว่าเป็นซีฟู้ดที่ข้นที่สุดที่เคยผมเจอมาเลยจริงๆผมงงกับระดับความข้นมาก
อ่ะเธอเอาเต็มที่เลย
โอ้โห
แต่ดูเหมือนข้นเกินไป
นี่นะฮะ
นี่
ลุยครับ
เป็นไงคะคุณ
อร่อยนะอร่อย
เผ็ดไหม
แต่ไม่ผมว่าเผ็ดไม่ตรงสเปคคุณวินเพราะคุณวิน
ยังใช่แต่ว่าเท่าธรรมดากินถือว่าอร่อยเลยครบรสแล้วมีความเปรี้ยวมีความหอมหอมพริกหอมรากผักชีหอมเครื่องมาก
อ่ะ ฉันจะเป็นตัวแทนคนธรรมดา
โอเค
ที่กินได้กินเราได้ลองกินได้คือหมึกเปรูหมึกฮัมโบ
เพราะเธอ
คุณเวลไฮเวลมาก
ผมไปเวลบาปิยอนมาแล้วอร่อย
หมึกนุ่ม
ที่รักฉันป้อนหนวดเธอไหมคือของโปรดเธออ๋อโอเค ลุยฮะ อร่อย
เมื่อกี้เขาเรียกจะเอาใจแต่ไม่ถูกจังหวะคือเต็มปากอยู่
จากแกล้งเมียไงพริกมาเยอะดิ เฮ้ย หมึกดีน้ำจิ้มโดนมาตำร้านนี้เลยหมึกย่างซีดมาดูได้ฮะเด็ดจริงน้ำจิ้มข้นมาก
อันนี้เป็นพริกหยวกยัดไส้หมูทรงเครื่องนะคะ อันนี้เนื้อ หมูและไก่
ใช่
ครบเลย
แต่สไตล์เราขอยิงกินหน้าร้านเลยแล้วกันเนาะพี่ขอกินหน้าร้านเลยแล้วกันนะครับมา นี่ปลาร้าเปิดเลยมันนัวมากดู โอ้โหความนัวแบบนี้ แล้วก็อันนี้ ของเราเป็นเนื้อโคขุนนะฮะ จิ้มแจ่วปลาร้าลงไปเต็มๆ
อือหือ บ้าจริง
ลุยครับ
มันมีมันด้วยอ่ะ
มาเข้ากันมาก คือ
ได้ปะ
เนื้อมันหอมแล้วแจ่วปลาร้าคือนัว นัวจริงว่าดีอย่างดือ
อ่ะเอาข้าวเหนียวจิ้มหน่อย
ข้าวเหนียวจิ้มหน่อย
นี่แหละคือนิพพานเลย
ความสุขที่แท้ทรู
ระวังระวังหล่นนะคะคุณ
ลุยครับ
เป็นไงปลาร้าเขารสชาติยังไงฮะ
โห นัวมากเขากินหน่อยไหม
ซื้อแต่เนื้อแล้วเมียไม่กินเนื้อให้กินข้าวเหนียว
อ่ะมา
<laughs> ได้สิ
รักเมียแหละพูดเลย เพชรปลาร้าเขาดีมาก
หอมอ่ะ
เธออร่อย
ดีกำลังดีนะไม่เผ็ดเกิน
เนาะ
พอแม่ขามองเลย
สวีทเลย เอาปลาร้าไปแปะแก้มเมียหน่อยเด็ดไปตอนครับ คากิโคริรส
บวยน้ำผึ้งค่ะ
บวยน้ำผึ้ง
ฮันนี่พลัม
อาหารนี่พลัม
เปรี้ยวๆหวานๆแหละ
อ่ะป้อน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 
เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ คุณต้องกินตรงนี้ด้วยอ่ะ
อร่อย อร่อยมันมีน้ำผึ้งเหนียวหวานๆแล้วก็
เย็น
เย็นๆแล้วมีบวยๆเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยดูครับ
ๆอันนี้คือแบบพอละลายแล้วเราจะดูดได้เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นข้างใน
อร่อยดีอ่ะ อร่อยดี โห ถ้าแบบ นี้ที่แบบกินมันเลยเดินไปกินไปเรื่อยๆกินเพลินดีแล้วมันเป็นแบบหยาบๆแต่ละเอียดอยู่นะ
อธิบายได้โคตรงง
เหมือนมันเป็นเกล็ดไง ในหิมะได้กัดแล้วแบบมันละเอียดดีพูดไม่ถูกแต่อร่อย
หนามาก
มีความหนา
นี่คือเนื้อกี่ชิ้น
แล้วคือดูความสี่ชิ้นด้วยความชีสเลยครับ
ควันขึ้นอยู่นะฮะ หนาจริงอะไรจริง มีเบคอนด้วย
โคตรอร่อยอ่ะ กลมกล่อมมากชีสดีมาก
ใครมากินร้านนี้แนะนำให้ขอถุงมือเขานะฮะ
โอ้โห
โอ้ดูควัน
อันนี้สี่ชั้นยังเดือด
ช่วยเป่า
อร่อยจริง
เลอะไปถึงจมูกปกติเลอะแค่ปากตอนนี้เลอะถึงจมูก
เฮ้ย เด็ดมาก
ร้อนมาสิฉันขอทิชชู่
อ๋อ ร้อน
ฉันต้องทำอะไรบ้าง
อร่อยมากมันร้อนมากอ๋อ ลองดู
อือหือ
น้ำตาไหลเลย <laughs> ร้อน เฮ้ยเอา ร้านนี้นะแนะนำเลยว่าต้องมากินเด็ดเนื้อดีแล้วชีสดีแล้วน้ำซอสเขาทำเองใช่ไหมฮะซอสทำเองใช่ไหมครับ เด็ดมากนะฮะ
ดูที่บดเนื้อเขาเหรอนะ
Anatomy of Burger สุดยอดลุยต่อโอ้โหดูร้านนี้นะฮะไก่ย่างเพียบเลย เยอะมาก ข้ามไม่ได้เลยขอลองสักหน่อยเถอะอยากลองฝั่งนี้เป็นเนื้อนะฮะติดมันด้วย โอ้น่ากินมากหอมเลยอ่ะ ไก่นะครับ หอมมาก โอ้โห ร้อนๆอร่อยด้วยนี่เนื้อติดมันครับ อร่อยมาก10 บาทเองโคตรเด็ดลุยต่อครับยำหอยนางรมนะฮะน่ากินมากดูหอยสิอวบตัวอวบเลยเอาแซ่บๆเลยนะครับเรามาลุยกัน ยำหอยนางรมนะฮะ ลุยครับ
อวบอยู่นะตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็คืออวบๆแล้วก็สด
น้ำจิ้มดี สดมากน้ำจิ้มดีอร่อยแซ่บ
ยังไงพูด น้ำจิ้มดี หอมเจียว
ครบเครื่องมาก
ใดๆ
อร่อยครับอร่อย อร่อย ไปรู้ต่อกัน ผมครับ
จ้ะ นี่
มาเราลุยเลย ปาดถั่วหนักๆมา
หยาดเยิ้ม
ลุยครับ นุ่มมาก
นุ่มเลย
อร่อย เฮ้ยจริงอร่อยจริง น้ำถั่วหยาบๆได้ฟิลเราเคี้ยวหนึบๆหนับๆมาก
นี่แหละเวลาบอกว่า
ลุยครับ
เมียชอบ ก็คือจอยจอยจอยเธอจอยเธอเอาเลยเธอเอาเลย
ชิมไหม เมย์ ชิมไหมเมย์ชิมไหม เมย์ชิมไหม เอาชิมมาหน่อยเนี่ย
ฉันชอบฉันชอบฉันชอบ
ทำไม
ฉันชอบแต่ฉันไม่ได้กินเลยเพราะว่าอะไร
เอาแต่ยากอ่ะให้ปุ๊บไม่เอานี่ไม่อยากกินตอนนี้
ก็บางทีมันร้อน
แหม
ตอนนี้มันดูไม่ร้อนแล้วโอเค
อ่ะ
นุ่มจริงนะ
อร่อยเนาะ ร้านนี้นะฮะ สยามสเต๊ะเอามาลุยร้าน
เจอแบบนี้คือว่าดีกรีดมาก
ใช่ว่าดีชอบมากขออนุญาตวางไว้นิดนึงนะฮะ
คือร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ที่คลองลัดมะยมนะซึ่งเป็นร้านที่ซื้อประจำแล้วเราก็มาเจอที่นี่
ใช่ ใช่ของโปรดคือเปียกปูนอันนี้ชอบมาก
หน้าเยิ้มเวอร์
ชอบสุดทับทิมกรอบก็ดี
แต่ว่าดีชอบความแบบ
เฮ้ยต้องซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้าน
กะทิอ่ะกะทิคือดี
ครับ มาขอลุยที่หน้าร้านก่อนเลยพอดีลุยเลย
มาฉันลุยเลยอันเนี้ยถนัด
มา
มากชอบที่สุดที่หนึ่งในใจ
สวัสดีครับ
ดูสิ
เปียกปูนครับอันนี้
ได้นะ กินไม่ต้องแคร์รอบเอวนะคะกินไปเลย
กินไปเลยจริงๆ
ดี อร่อย นี่ดูสิดูข้างในเขา
ไม่มีป้อนผัวหรอก
ยอมเลยไม่ไปป้อน
ยืนกินนิ่มเลย
อร่อยมาก
ไอทีเมื่อกี้บ่นฉัน มาขอชิมบ้างเปียกปูน เฮ้ยเปียกปูนแบบ สุดจริงๆขอบอกไม่กล้าตักแรงกลัวบิน
อ่ะไม่
ต้อง control แรงไว้ให้ดี
มันนุ่มมาก
นี่เปียกปูนโอ้โหลุยฮะ ละเมียดมากรุ่นนี้จะต้องโกยแล้ว ลุยครับ
นี่ดูนี่สิดูนี่สิทุกคนโอ้ยบ้าจริง
อร่อย ร้านนี้เลย
กินแทนทุกคนนะคะ
อร่อยมากครับ ไปลุยต่อดีกว่า
อร่อยมาก
โพเตโต้หนึ่งเอา3ไม้ครับเอาแซลมอนนี่แบบนี้ดูความเดือด
โอ้นี่ กำลังปูปะ
ปุ๊ปะปุ๊ปะเลยน่ากินอ่ะ
มากเอาส่วนนี้แหละท้องแซลมอน แล้วก็
แล้วก็นี่โพเตโต้พี่ก็ทำอยู่
ข้าวโพดทุ่มๆเลย โอ้โอ้ เดือดมากความฉ่ำนี้นะคะทุกคน
โอ้โหเยอะมาก
อ้าว
อย่างเยอะว้าย
อย่างนี้คือ
<laughs>
ใช่เลยฉันกินเอง
ต่อให้ขิดก็ยอม โอ้โห
อ๋อ
โอ้นี่
ได้เขาลื
ยังไม่ครบโดสยังไม่ครบโดส
มเบคอน
ยังไม่ครบโดสนะฮะ มันต้องครบโดสด้วยอย่างนี้
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้คุณว่าดีถวายชีวิตครับ สู้ตายมาก
ของแบบนี้คือ
เอาลุย
สุดตาย
สู้ตายขายมี ได้เลยใช่ไหม
อร่อยมากๆ
เออเยี่ยมเลยไม่ป้อนไม่ป้อนผัวเลย
ถ้าไม่ป้อนเธอเลยเหรอสักร้านหนึ่ง ดี
อร่อย
มาก
นัวมาก
ดีมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้สูตรเขาก็คือจะเป็น
ซีฟู้ดเทริยากิคือใส่เทริยากิแล้วราดซีฟู้ดด้วย
ด้วยสองอย่างผสมกัน
ท้องแซลมอน เราลุยฮะไม่โดนหรอก
ผสมกัน อู้อู้ อู้
โอ้ร้อนโคตรกรอบเลย
ร้อนร้อน
กรอบมาก
ให้มันกินไปก่อน
เร็วมาก ตอนร้อนนี่โยนให้กูกินก่อนตลอดเลย
ให้มันกินไปก่อนให้มันกินไปก่อน
ลุยครับ อร่อย
หนังกรอบ
หนังกรอบแล้วแบบมันจุยซี่แล้วแบบมีความหวานความแซ่บซีฟู้ดโคตรเด็ดเลยเอามาตำในร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ที่เต้า อร่อยจริง
และร้านนี้คือเก๋ๆมาก เขาเรียกเป็นอะไรนะ
ซูชิกระทงครับซูชิกระทง
ซูชิกระทงหมุน แน่
มีราคาตามนี้นะฮะค่าเสียหายตามนี้เลยดูสีจาน
ก็คือเขียวฟ้าชมพูครีมและทองทองไม่มีนะ
ครับ
อ๋อหยิบใส่อ๋อนี่ไงแล้วก็หยิบใส่ตึ๊ก
อ๋อเราช็อปมาเลย
ตึ๊กตึ๊ก
อันนี้ก็ดี สาหร่ายกินง่าย โอเค
แซลมอน
ฉันหยิบแล้วนี่อ๋ออีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งโอเคครับมาเวลากินสาหร่ายเนี่ย ไม่ต้องใช้เลย
จริงเหรอ
ด้วนๆเลยจริงสาหร่ายกินได้เลยอยู่แล้ว ดีครับ โอเค
ราคากันเองมาก
ก็เลยเวลากินนะถือกระทงแล้ว จ้วนเลยจ้วนเลยลุยครับ
วิธีกินที่ถูกต้อง อุ้ยอะไร
โอ้ผมรับมือ
อ๋อวาซาบิมันรุนแรง
โอ้โห
มันรุนแรง
มีพริก20ช้อนยังไม่เผ็ดเท่าวาซาบิเลย
อ่ะเผ็ดจริงอะไรจริง
เฮ้ยแต่แซลมอนดีมากร้านนี้มองดูนะฮะมีกิมมิกด้วยเจ๋วดิ
บ้านแซลมอนนะคะซูชิกระทง
แล้วที่นี่นะฮะจ๊อดแฟร์นะครับอ่ะเธอพูดก่อนพูดอยู่
อะไรประมาณฉันนะเธอพูดเศรษฐกิจแรงฉันมาก
น้ำตาไหลอยู่
อ๋ออะไรอยู่เหรอจ๊อดแฟร์นะคะตอนนี้มาเปิดตรงแดนเนรมิตเก่าแล้วนะคะมันจะมีอีกที่หนึ่งคือที่พระราม 9 เนาะแต่ว่าเปิดที่ใหม่ก็คือที่นี่ก็ลองมาเดินเล่นอาหารเยอะมากแล้วก็มีโซนที่เราบอกว่าเป็นโซนพวกของใช้ด้วยโซนแฟชั่นเสื้อผ้าแล้วก็
โอ้ย ใช่ครับ พระราม 9 ใช่ ถูกต้องครับ
ที่เพิ่มเติมอีกอันนึงก็คือมีร้านให้นั่งแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะ
โหทางด้านหน้าเยอะแยะหลายร้านให้เลือกเลย
หลายร้านเลยก็มาลองเดินเล่นกันได้นะคะที่จ๊อดแฟร์ค่ะ
ใช่มาเดินดูครับ และไงฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะฮะเราอยากได้ 700,000 follow นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
700,000 subscriber นะคะแล้วก็เมื่อกี้เราลืมบอกไปว่าจ๊อดแฟร์เขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณ4โมงแต่ว่าเราว่าเวลาที่ดีในการมาเดินคือประมาณ6โมงเย็นแล้วเขาเปิดไปถึงเที่ยงคืนนะคะ
ใช่ครับ อยากรบว่ะ มีดาวด้วย
เจอกันใน EP หน้าค่ะ
บ๊ายบายครับ